เดือดดานครับ
ดานนะดานนะ
ดานนะ
เอาใหม่ได้ไหมเนี่ยเริ่ม
เพลงใหม่ของเราชื่อเพลงว่ายอมถอยนะครับงานนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 3 นะที่เราได้เล่น เรียกได้ว่าอันนี้เซอร์ไพรส์สุดๆ คือพวกเรายังไม่ได้ซ้อม เฮ้ย ไม่ใช่เราเล่น
ถ้าลงท้ายด้วยปลวกไม่ได้นี่เราไม่ได้เราต้องเล่นกันยาวๆ
เอาจริงเหรอจริงเหรองั้นพี่ไปบอก Silly Fools เล่นต่ออีกชั่วโมงเลย
คลิปนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ 18 ปีขึ้นไป เด็กๆที่อยากรับชมควรมีผู้ใหญ่แนะนำนะครับ
โค้กพี่ เปิดคลิปก่อน
กำลังอินเลย
เพลงกำลังได้
สวัสดีครับโค้กพาเที่ยววันนี้นะครับเป็น EP พิเศษสุดๆครับผม เพราะตอนนี้ผมยืนอยู่ในงานปลวก Festival ครับผม และงานนี้นะครับจัดเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ line up แต่ละคนไม่ธรรมดานะครับผมศิลปินเยอะแยะมากมายนะ ยกตัวอย่างเช่นที่เล่นอยู่เลยฮะ Dr. Fool Sweet Bullet นะ Retrospect และ Silly Fools และที่สำคัญนะโรแมนติกแบบ Three Man Down ตลอดงานนะครับจะมีดีเจเปิดเพลงตืดตืดตืดมันๆตลอดทั้งงานนะวันนี้โค้กซีโร่ขอตัวอาสาพาไปชมในงานนะครับ และที่สำคัญนะครับ พาไปแบบว่าไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวเราไปข้างหลังเลยไปเล่นเกมมินิเกมกับศิลปินที่มาในวันนี้ที่โค้กซีโร่พูดไปครับ มาจากไหนฮะ
มาจากในเมืองเนี่ยค่ะ
บ้านเบิกท่าวุ้งค่ะ
อยู่ลพบุรีนั่นแหละค่ะ มาจากสิงห์บุรีค่ะ
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีค่ะ
มางานปลวกปีนี้ปีแรกไหม
ปีที่สอง
ครั้งที่สองค่ะ
หนูไม่เคยมาเลยค่ะเคยมาสองครั้งค่ะ
มาดูศิลปินอะไรเป็นพิเศษ
มาดูพี่แบงค์ค่ะ แล้วก็วันมิว
โอ้โห ขอสักหนึ่งบทเพลงที่เราอยากจะมาฟังในวันนี้ได้ไหม
หนูนึกชื่อเพลงไม่ออกอะแต่ถ้าเพลงขึ้นก็คือร้องได้ค่ะพี่
ทีแมนดาวค่ะ
แบงค์ค่ะ
จ๊ะนงผณี
พี่จักเหมือนกันค่ะ
พี่ขอเพลงนิดนึงได้ไหมคันหูในงานปลวก
ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย ทีแมนดาวค่ะ มาดูทีแมนดาว
หนึ่งท่อนของทีแมนดาวได้ไหมฮะ
ช่วยเดินไปบอกเขาเลยว่าฉันไม่ให้ไป ทีแมนดาวค่ะ ทีแมนดาว
อยากจะฟังเสียงของตัวเองกับบทเพลงของทีแมนดาวสักหนึ่งท่อนได้ไหม
ฝันถึงแฟนเก่าในฝันมันช่างดีเหมือนไม่เคยเก่า
ตอนนี้นะครับศิลปินวงแรกของเรานะคือขวัญใจผมด้วยนะดรฟูครับสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับผมรู้สึกยังไงครับพี่ได้มีส่วนร่วมในงานปลวก
สวัสดีครับ
Festival ครั้งนี้ครับ
ก็ อย่างที่เคยมาครั้งที่แล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้มาครับ
อยากจะเล่นมินิเกมกับพี่หน่อย
ครับ
นะเอาแบบว่าพูดได้คนละสองคำ ขึ้นต้นด้วยคำว่า เดือดเดือดลงท้ายสุดท้ายด้วยคำว่ามัน
เดือดดาลครับ
ดานนะดานนะ
ดานนะ
เอาใหม่ได้ไหมเนี่ยเริ่ม
เดือดร้อนครับ
ร้อนลน
ลนไฟ
ไฟแดง
แดงแจ๊ดแจ๊ดแม่
แม่ครับ
ครับผม
ผมยาว ยาวหมัด
ฝากผลงานหน่อยครับดรฟูซิงเกิลใหม่มีไหม
ก็ฝากอัลบั้มใหม่ของพวกเรานะครับออกทั้งหมด8เพลงนะครับหาฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ที่เล่นอยู่ก็คือเพลงลบ ก็ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่ มาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับงานปลวก Festival
มาครั้งแรกเลยค่ะ
อันนี้ขายอะไรครับ
ไส้กรอกอีสานทอดค่ะ
พี่คิดว่าขายได้ไหม
ได้ค่ะ
หยอกพี่ขอให้ขับขายดีกว่าดีครับครับผมลูกชิ้นปลาเยาวราชมาเองเลยป่ะ
ค่ะเป็นลูกชิ้นปลาค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นหมูอยู่ค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นสายยำมาร้านนี้เลยนะครับลูกชิ้น
จิ้มรสเด็ดจ้ะ
น้ำจิ้มเด็ดด้วยเนาะ
เด็ดมาก
แล้วคนล่ะ
เด็ดเวอร์
โอ้โห โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ชายรูปหล่อร้านนี้ร้านอะไรพี่
ร้านหอมกระเทียมครับ
มันขายอะไรหอมกระเทียม
มีหมูสามชั้นทอดแล้วก็ไก่ทอดครับ
มาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับพี่งานปลวก
แล้วเราก็โรยกระเทียม ครั้งแรกเลยครับ
อร่อยไหมพี่
อร่อยครับเดี๋ยว
ที่ถามเนี่ยตลกแหละ ขอชิมแบบดื้อๆเลย อันนี้เมนูแนะนำครับ มาที่ร้านนี้เลยฮะหอมกระเทียมครับผมงานปลวกเนี่ยบอกให้เขามีระบบระเบียบเรียบร้อยนี่จะสูบบุหรี่ก็ต้องมาพื้นที่สูบบุหรี่นี่ชัดเจนไม่ต้องไปรบกวนใครและที่สำคัญห้องน้ำก็แยกไปต่างหากทั้งหญิงทั้งชายสะดวกสบายไปรีวิวห้องน้ำเคยเห็นปะล่ะเคยรีวิวห้องน้ำ <laughs> จะมาดูไหมจะมาดูเลยไหมตากล้อง วันนี้มาดูศิลปินอะไรเป็นพิเศษ
มาดูทีแมนดาว
มาดูพี่จ้าค่ะ
พี่จ้าเหมือนกันค่ะ
ชอบเพลงอะไรของพี่จ๊ะ
เมลอน
เมลอนค่ะเพราะชอบร่อน
ขอเพลงมาอ่ะเมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยอ่ะ เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเอ้ย ตอนนี้อยู่กับไอดอลเสือดุสิตและไอดอลโค้กซีโร่ด้วยนะครับพี่แบงค์สวัสดีครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือที่ผมสอบถามไล่คนที่เข้ามาดูคอนเสิร์ต
อืม
มาหาพี่แบงค์เยอะมากพี่แบงค์รู้สึกไงพี่
คือจริงๆกับลพบุรีอ่ะเป็นจังหวัดหนึ่งที่ บางทีเรารู้สึกน้อยใจแทนเพราะในฐานะที่เป็นเราเล่นคอนเสิร์ตมา20 กว่าปีใช่ไหม
ครับพี่
จังหวัดเนี้ยว่าจะถูกผ่านไปตลอด มีงานนี้เนี่ยทำให้ทุกคนมารวมตัวกันเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วน่าจะเยอะที่สุดในชีวิตผมด้วยที่เล่นที่ลพบุรีอ่ะ ซึ่งยอดเยี่ยมมากขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ
ฝากผลงานหน่อยไหมครับพี่แบงค์
ผลงานตอนนี้คอนเสิร์ตรัวๆเลยครับเยอะมากติดตามได้ในแฟนเพจแบงค์ปิติ
แล้วจะมีซิงเกิลใหม่ให้กับ FC พี่แบงค์ไหม
ซิงเกิลใหม่ทำอยู่ครับ
อยากจะเล่นเกมกับพี่ผมจะเริ่มต้นก่อนฝนคือพูดคนละสองคำลงท้ายด้วยคำว่าร้อนฝนตก
ตกใจ
ใจมา
มาแล้ว
แล้วไง
ไงล่ะ
แล้วใคร
ใครถาม
ถามมา
มาเด้
เดี๋ยวโดน
โดนใจ
ใจร้อน จบแล้วพี่
จบแล้วจบแล้ว
ผมอยู่กับ
ครับ
วง Retrospect ครับผมโอ้โหเป็นยังไงครับพี่
ครับ ครับ
บรรยากาศวันนี้ที่แฟนเพลงมารอชม Retrospect รู้สึกไงฮะ
ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่มารอชมรอฟังนะครับแล้วก็วันนี้สนุกมากครับที่ชาวปลวกลพบุรีนะครับประทับใจมากครับครับ
Retrospect มีอะไรมาเซอร์ไพรส์กับ FC ชาวปลวกบ้างครับพี่
อ๋อวันนี้จริงๆก็
เพลงใหม่
ได้เล่นเพลงใหม่ด้วยนะครับเพลงเสียใจจนตายนะครับก็เพิ่งเล่นสดเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่สองว่า
เป็นไงร้องถูกไหม
คืองานแรกที่เล่นครั้งแรกเนี่ย ผมขอไม่นับแล้วกัน <laughs> ผมมั่วไปเยอะงานแรก <laughs> งานนี้
อันนี้ยอมรับเองเลยนะ
perfect
ถ้าจะฟังได้ฟังทางไหนครับพี่
ก็ ได้ทุกช่องทางครับสตรีมมิ่งแล้วก็มี MV ด้วยใน YouTube นะครับไปดูกันได้ครับ
ขอมินิเกมกับพวกพี่หน่อยได้ไหม
ได้
มินิเกมเหรอวะ
ถ้าผมพูดคำอะไรคำหนึ่งเข้ามาอย่างเช่นใจอ่ะใจสู้หรือเปล่า ยกมือถ้าใครคิดออกยกมือแล้วตอบ
ถ้าใครตายไม่คือแพ้เลยนะ
3 2 1คำว่าอยู่ครับ
อยู่อย่างเงาเงาเราคงจะได้รู้แต่ใครคนหนึ่งเข้ามาจะได้ลองคิดดูอ่ะใช่ป่ะเพลงพี่บอย
โอ้ ยอด
คำว่า อะไรครับไกล
ไกล ไกล ไกล
เอ้ยไกล
ไกลแสนห่างไกล เหงาเจ็บใจคิดถึงบ้านเรา
โอ้ ผ่านสุดยอดพี่
คำว่ารักครับ
รักรัก รักมาก่อนใครที่ช้าไปต้องจำใจอย่างแน่นอน
คำสุดท้ายนะฮะ
คำสุดท้ายครับครับ
คำว่า กาครับ
กากินนะกากากากินนะ กินนะกินนะ และตอนนี้เราอยู่กับวงล็อกในตำนานนะครับผมใครไม่รู้จักไม่ได้นะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
วงล็อกรุ่นใหม่
โอเค
รุ่นใหม่เหรอ
รุ่นใหม่ไฟแรง
ให้ผมพูดอย่างนี้ ตอนนี้เราอยู่กับวงล็อกน้องใหม่ที่กำลังมาแรง
นี่แล้ว คุณก็ไปบ้าตามมัน
อยู่กับพี่ๆวง Silly Fools สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงพี่ ความรู้สึกที่เห็นทุกๆคนมาในงานวันนี้เป็นไงฮะ
คือขอบคุณแฟนๆทุกคนของทุกวงครับที่มาร่วมในงานปลวกเฟสนี่ครับแล้วก็ happy และเห็นทุกคนยืนขึ้นมาเต้นแล้วก็กินอะไรก็สนุกสนานนี่ดีครับเป็นเรื่องที่ดีครับ
อยากจะให้พี่วง Silly Fools ฝากกับพวกที่พลาดงานนี้หน่อยครับพี่สำหรับปีนี้หน่อยฮะ
อยากให้เรียนเชิญมากันใครที่พลาดแล้วก็ติดตามกันต่อได้
ครับพี่
ถามคนที่ไปมาแล้วด้วยเป็นยังไงบ้างประมาณนั้นเลย
ครับพี่ โอเค
ดี
สุดท้ายนี้ฝากผลงานของพี่วง Silly Fools หน่อยครับ
อัลบั้มIQ 180 ของพวกเราที่ทำมา เก่าปะ เพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราก็คือเทพลีลาอะไร
แค่คิดก็มาแล้วเนี่ย
เทพลีลา
เดี๋ยวมึงอยู่วงอะไรเนี่ย
แล้วก็เรากำลังทำเพลงใหม่กันอยู่ คิดว่าน่าจะประมาณปีนี้เราปล่อย
ก็น้องใหม่อย่างพี่เนี่ยเขาจะติดตามทางไหนอ่ะ
เพจหลักของวงนะครับก็เป็น Silly Fools Band
ครับ
Facebook Silly Fools Band นะครับแล้วก็
เราอยู่ค่ายมีเรคคอร์ดถ้าไงก็ดูข่าวสารของเราได้จากค่ายของมีเรคคอร์ดแล้วกันครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับศิลปินที่มีคนมารอเยอะแยะมากมายมากๆครับกับงานปลวก Festival ครั้งนี้ครับผม
ครับผม
นั่นก็คือ Three Man Down สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
คนที่มารอดู Three Man Down เยอะมากรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกอย่างแรกเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับชาวปลวกทุกท่านนะครับที่เรียกได้ว่าเขามาตั้งแต่กี่โมงวันนี้
อุ้ยมาตั้งแต่4 โมง
4 โมงน่าจะต้องทนร้อนด้วยนะครับช่วงนี้ก็ร้อนมากๆเลยขอบคุณที่ทนร้อนเพื่อที่จะรอ Three Man Down แล้วก็เชียร์ศิลปินท่านอื่นด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
วันนี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์กับแฟนๆงานปลวก Festival ปีนี้ไหมฮะ
อย่างแรกเลยนะครับเราเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปครับพี่เพลงใหม่ของเราชื่อเพลงว่ายอมถอยนะครับก็จริงๆงานนี้น่าจะเป็นครั้งที่3นะที่เราได้เล่น
สาม
ประมาณครั้งที่3เองก็คือเรียกได้ว่าอันนี้เซอร์ไพรส์สุดๆคือพวกเรายังไม่ได้ซ้อม เฮ้ยไม่ใช่เราเล่นก็เรียกได้ว่าเป็นที่แรกๆที่ได้เล่นเพลงยอมถอยนะครับก็ไงฝากชาวปลวกไปฟังเยอะๆแล้วก็แชร์เยอะๆด้วยนะครับผม
ผมมีมินิเกมมาเล่นกับ
ครับผม
Three Man Down ครับกติกามีอยู่ว่า
ว่า
ขึ้นต้นด้วยลิง
ลิง
ลงท้ายด้วย
ปลวก
คือต้องบอกไว้ก่อนถ้าลงท้ายด้วยปลวกไม่ได้นี่เราไม่ได้เราต้องเล่นกันยาวๆ
เอาจริงเหรอจริงเหรองั้นพี่ไปบอก Silly Fools เล่นต่ออีกชั่วโมงเลย ลิงข้างข้างวัดวัดแจ้ง
แจ้งความ
ความใน
ในใจใจร้ายร้ายมาก
มากงาน
งานปลวก โอ้ยขอบคุณมากพี่โอ้โหขอบคุณที่เข้าใจเกมเราครับ และตอนนี้นะครับอยู่กับวงที่ขวัญใจวัยรุ่นตั้งแต่ 90 แล้วพี่
90เลยฮะ
Sweet Mullet ครับพี่ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ปีนี้ที่มางานปลวกนะพี่
ครับผม
คาดหวังอะไรกับแฟนๆที่มาดูวง Sweet Mullet ในวันนี้บ้างครับพี่
คาดหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับพวกเราครับผม
ครับ
แฟนๆทุกคนจะกระโดดโลดเต้นไปกับ Sweet Mullet ครับผม
วงสุดท้ายมีอะไรเซอร์ไพรส์กับชาวปลวกในครั้งนี้ไหมพี่
จริงๆเราเล่นเป็นวงสุดท้ายนี่ก็เซอร์ไพรส์มากแล้วนะครับ ไม่คิดว่าจะโดนเล่นเป็นวงสุดท้ายเหมือนกันครับ
ผมอยากจะ CF เสื้อพี่เต๋านี่ผมต้องติดตามทางไหนพี่
มันจะมีหลายช่องทางมากเลยจริงๆ
ครับพี่
search Area 23อะครับ มันจะมีทั้ง TikTok มี Instagram มีเพจอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เข้าไปได้เลย
มีอัปเดตงานใหม่ๆกับ Sweet Mullet หน่อยไหมครับ
ก็ คิดว่าภายในปีนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยเพลงนะครับ ก็อยากให้ติดตามกันครับผม
ตามได้ทางไหนครับพี่เต๋า
ฝ่ายท้ายครับ
facebook.com/sweetmallet ครับ หรือว่า IG ของเราก็คือ @sweetmallet เลยครับ ยังไงก็ข่าวสารก็จะไปทางนั้นแน่นอนครับ
และนี่ก็คือความมันทั้งหมดนะครับของงานปลวก Festival ครั้งที่ 2 นะครับในปี 2025 นี้นะครับ เราจะไปปลวกที่ไหนอีกติดตามกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโค้กพาเที่ยวต้องขอลาไปก่อนนะครับผมด้วยความสนุกแบบนี้ ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
กดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันทุกแพลตฟอร์มนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ